ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเดือดนะครับแล้วก็ทัวร์ลงหนักมากครับในแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับซึ่งคนไทยนี่แหละครับบอกง่ายๆอาจสิได้สามีต่างชาติเนาะครับเนาะอยู่ต่างประเทศที่นี่ได้เข้ามาเว้ามาจานะครับเว้าง่ายๆถือว่าดูถูกก็ว่าได้เนาะครับเนาะเพราะหยังติครับโอ้ยเว้าให้ผู้ใหญ่บ้านเนาะคือเล่าบ่มีอีหยังมาจากแนวนี่ไหมครับมาต่างจากต่างประเทศไหมสิว่ามาจากเสื้อผืนหมอนใบจังซี่บ่โอ้ยที่จริงเมื่อก่อนก็เป็น เอฟ ซี แหละครับซุมื้อนี้ผมบอกเลยว่ามันบ่แม่นแล้วนะครับเนาะแล้วข้อความนะครับที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้โพสต์ไว้เพิ่นบอกว่าอะไรสาวที่อยู่ประเทศใดประเทศหนึ่งเมียฝรั่งมานั่งไลฟ์สดว่าบักบิ๊กมาจากฟินแลนด์มันบ่มีเงินเลยมันบ่มีหยังมานำเลยปาดมาดูถูกฉันคักแท้ไปเอามาจากไหนว่าฉันบ่มีเงินคุณเป็นใครรู้ได้ไงว่าฉันบ่มีเงินแล้วมีสิทธิ์หยังมาเอิ้นกูบักบิ๊กออกในไลฟ์สดสู่สาธารณะเนาะครับบ่ฮู้ว่าเล่ามันอีหยังมาจากไสนะครับกินอีหยังบ่มาบ่ฮู้นะครับดีดแห้งเออยังมาเว้าจังซี่อยู่มันเรื่องอีหยังต้องมาเว้าจังซี่ครับบ่ฮู้ว่าคุณเป็นคนในตระกูลเพิ่นบ่ครับผมบ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือเว้าแบบนี้เนาะครับคิดว่าฮู้จักเพิ่นดีขนาดไหนนะครับถึงไปเว้าแบบนี้ว่าบ่มีเงินอีหยังมาเจ้าฮู้จังใดนะครับว่ามีหรือบ่มีเจ้าก็เอาตัวเจ้าของให้มันรอดก่อนนะครับจังมาอันนี้เพิ่นบ่ต้องเว้านั่นเว้านี่เจ้าสิ เอฟ ซี หรือบ่ เอฟ ซี ก็แล้วแต่ครับอยู่คือแขวทั้งเทิงนั่นครับอยู่ซื่อๆนิ่งๆไปซะอย่าซะกระโตกกระตากให้ตัวเจ้าของดูบ่ดีหลายแทนที่คนก็สิเบิ่งนี่ละอยากบอกง่ายๆหาแสงคักคือกันล่ะครับนี่แหละคนเอิ้นว่าหาแสงหาหยังหาให้คนเบิ่งแล้วไปเว้าไปนั่นไปนี่เนาะครับเบิ่งคำเว้าคำจาของลาวติล่ะครับพี่น้องเห็นบ่คั่นเออมีหลายคำที่เว้าง่ายๆแทบสิบ่เข้าหูนะครับพี่น้องก็คงสิได้ยินได้ฟังกันอย่างพอสมควรล่ะครับว่าคักขนาดใดเนาะครับเนาะเรามีความมั่นใจเออในตัวตนเป็นอย่างมากฮู้บ่ว่าคนคอมเมนต์อีหยังแน่นะครับเคยไปเบิ่งหรอไปเจ้ามั่นใจขนาดไหนในสิ่งที่ตัวเจ้าของเว้าออกมา ให้ไปย้อนฟังเบิ่งเด้อครับว่าเขาว่าเจ้าแบบไหนแน่ เจ้าบ่เหลือฮอดขี้เพี้ยนะครับผมสิบอกเลยนะ ปากจั่งซี้มันอยู่ยากครับ คือว่าตัวเจ้าของเว้าถึกนี่เราเปลี่ยนฟังคือขี้กระป๋อมนี่คือเปลี่ยนสีไว้ครับแต่เด้ครับ คือว่าตัวเจ้าของแน่ครับสุดท้ายเป็นไดครับบาดนี้ ขับกลัวทั่วตัวรถบัสรถสิบล้ออิหยังลงมาเบิดสู่แนวล่ะครับย้อนหยังย้อนปากคนนะครับง่ายๆก็คือปลาหมอตายเพราะปากปากพาซวยจังซี่ล่ะครับมันก็สิเป็นประมาณนี้นะครับที่จริงอ่ะเมื่อก่อนก็ถือว่าคนติดตามหลายไปเบิ่งเด้อคอมเมนต์ได้ว่าโอ้เมื่อก่อนก็ติดตามจังซั่นจังซี่แต่สุดท้ายตอนนี้วะครับโอ้คนนี่บ่ติดตามนะคนไปเบิ่งเพราะหยังนะครับเดี๋ยวนี้โอ้ยบ่แม่นว่าสิตัวเจ้าของเว้าแล้วคนถูกใจไปเบิ่งเด้อครับแล้วคิดว่าถูกอยู่บ่ที่เว้าจังซี่ออกมาเนาะครับถ้าเมื่อเฮาบ่ฮู้ความจริงบ่ฮู้ว่ามันเป็นไหนมีบ่มีมาตั้งแต่ไหนบอกไงไปฟังเบิ่งโลดกับผมก็บ่อยากฟังปานใดดอกว่าก็มองซั่นน่ะว่าบ่มีหยังมามาสร้างนั่นสร้างนี่เออมาเริ่มมาจังได้บริหารต่อบักนั่นบักนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเว้าง่ายๆนะบางเทื่อก็มันรับบ่ได้ดอกครับถ้าเป็นตัวเจ้าของบอกง่ายๆเด้อถ้าเป็นจังเอ่อเฮาเป็นผู้ใหญ่บ้านจังซี่เนาะพี่น้องสิคิดว่าจังไดครับเอ้าเออไผสิมาว่าเจ้าของบ่สูนแทนมันบ่ฮู้จักอีหยังมันสิมาเว้าอีหยังแบบนี้มันบ่แม่นครับเออสิมาหาว่าจังซั่นจังซี่โดยที่บ่แม่นความจริงเห็นเงินในบัญชีเพิ่นไปครับเห็นอีหยังแน่เขามาเว้าง่ายๆเว้าไปเว้ามาก็สิว่าไปเกาะเอ่อเมียกินจังซี่ครับพี่น้องก็ไปฟังเบิ่งโอ้ยอย่าไปฟังเถอะให้มันเสียหูซื่อๆให้มันได้อีหยังขึ้นมาให้มันได้ดีขึ้นมาหยังครับบ่ต้องไปฟังหัวมันดอกปล่อยให้มันไปจังซั่นล่ะครับก็บอสบิ๊กก็คงจัดการครับไปตามกระบวนการนั่นล่ะครับถ้ามีหยังที่เฮ็ดให้เฮาเสียหายได้เฮาก็ฟ้องร้องเอาจังซั่นแหล้วครับให้ไปขึ้นศาลน่ะครับมันจังง่ายบางคนบ่เคยขึ้นก็บ่ฮู้เนาะครับว่ามันเป็นจังไดสุดท้ายนั่นล่ะครับเอ้ยมันสิยืนอยู่หน้าบัลลังก์นั่นล่ะครับมันตื่นในคนบ่เคยขึ้นนี่ย้านเด้ครับเออย้านเพิ่นสิเฮ็ดจังไดเพิ่นสิถามจังไดโอ้ยหลายแนวพี่น้องอย่าสิคิดว่ามันง่ายๆมันบ่ได้เว้าแล้วจบเด้อต้องคิดดีๆกว่านี้ครับคิดว่าตัวเจ้าของแน่นอนขนาดไหนนะครับเว้าออกสู่สาธารณะจังซี่ครับพรบคอมพิวเตอร์มันมีนะครับซุมื้อนี้มันมีข้อห้ามหลายแนวครับบ่ว่าสิการคอมเมนต์หรือว่าการเว้า นี่แหละครับมันสามารถเฮ็ดให้ผิดได้เนาะครับเนาะทุกคนถ้าบ่ระวังโอ้เรียบร้อยครับเออสิคอมเมนต์มั่วซั่วไว้บ่ได้เด้อครับพี่น้องเอ้ยเฮากะเบิ่งเอาเนอะอันไหนที่คอมเมนต์ได้หรือบ่ได้ มันเป็นหลุมพรางคนก็มีเด้อเฮาต้องระมัดระวังครับในสิ่งที่เขาเฮ็ดแบบนี้เขาต้องการเงินหรือว่าเรียกบางพวกนี้นะหาแสงครับเดี๋ยวนี้อยากได้แสงหลายมักแสงไปตากแดดโลดครับเออมักหลายๆไปตากให้มันไหม้พุ่น มันจังถือคิงนะครับ นี่ครับมันต้องโดนโดนต้องโดนถึงสี่หูซึกนะครับ แต่ว่าสันมันก็ปากเจ๋าไปเลยครับปากดีไปอยู่หั่นล่ะครับคิดว่าตัวเจ้าของสิแน่นะครับนั่นล่ะครับพอเดี๋ยวเบิ่งต่อไปครับว่ามันสิเป็นจังไดต่อไปว่าสิเว้าดีปากเก่งจังซี่คือเก่าไปเรื่อยๆบ่ หลังจากที่ทัวร์ไปลงนั่นนะครับ มันฮู้จักสมบ่สิคิดได้ว่ามันก็ยังปากดีไปคือเก่า มันก็เกินไปเนาะครับเนาะในคำเว้าคำจาที่เพิ่นมั่นหลาย อืมในสิ่งที่ตัวเจ้าของเว้าเขาเรียกว่ามั่นเนาะสาวจังซี่แหมครับสาวแก่จังซี่นะอายุก็สิหลายพอสมควรล่ะครับนี่ล่ะ เพจเพิ่นก็โอ้ยเมืองนอกเมืองนาแต่ที่จริงบ่แม่นหรอกครับ บ้านนอกคอกนานี่ล่ะเฮ็ดให้มันอันนี้ซื่อๆแม่นได้สามีต่างชาติก็ตามนะครับถ้า ปากนี่บ่โอ้ย บอกง่ายๆสุนัขไม่รับประทานมันก็บ่เป็นตาฟังครับแม่นเจ้าสิมีเงินรวยปานใดเขาก็บ่ได้ออนซ่อนนะครับเนาะเออมันคือกันล่ะครับกินข้าวกินแค่อิ่มมันบ่ได้ไปโอ้อวดผู้ใดหรอกครับอวดโลดอยากอวดเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปครับแต่ว่าการเว้าถึงคนอื่นเนี่ยก็ต้องให้มัน รู้จักขอบเขตในตัวเจ้าของเว้านะครับอย่ามากเกินไปครับ